วันนี้ผมเอาฮิสโต stoichkov จับยืนหน้าคู่กับโยฮันครับ เพื่อมาถล่มประตูใน rank และพวกเขาจะยิงได้กี่ประตูไปรับชมกันครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ก็ตามที่ต้นคลิปบอกไปเลยนะครับ ว่าผมจะเอาฮิสโต stoichkov เนี่ย มาถล่มประตูใน rank นะครับ ผมก็จะเล่นตามแผนนี้เลยครับ ก็คือจะมี 3 ประสานบาซ่าเลยนะ กลางรุกเป็นลาวดูฟครับตัวนี้ ก็จากคลิปก่อนนะครับที่ผมไปเล่นมาแล้วมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับ แต่แบบไหนๆก็ได้ stoichkov มาแล้วก็จับยืน3ประสานบาซ่าไปเลย <laughs> แผนที่ผมจะใช้ก็ตามนี้เลยครับ 3-5-2 นะครับ เปลี่ยนมาเล่นแผนหลัง 3 บ้างนะ เปลี่ยนแผนบ้างครับ ตัวสำรองก็ตามนี้เลยครับ มีอาร์นายยูเซแล้วก็กอริสกานะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู stat stoichkov กันหน่อยนะครับ stoichkov เนี่ย stat ก็ตามนี้เลยครับ ฝีเท้าถือว่าไวนะครับนะ เพิ่มขึ้นมาจากล่าง 105 นิดหน่อยนิดหน่อยครับ แล้วก็เรื่องส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยทรงเดียวกับโยนครับเลยครับ แต่ว่าจะตัวเล็กกว่าโยนครับประมาณ 2 เซนนะครับ ตัวนี้ เท้าเป็น 54 ครับเสียดายมาก ถ้าเท้าเป็น5/5เนี่ยเก่งมากเลยครับตัวนี้ ผมอัพวิ่งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งรองเล่นเป็น ST ได้นะ พลังงาน 4.5 ดาวครับ แล้วก็ท่า skill 4 ดาวตัวนี้ ไส้ในก็ตามนี้เลยครับ speed ต้นถือว่าไวนะครับ 178 speed ปลาย 150 ครับ ก็อาจจะโดนกองหลังตามทันนะบางจังหวะ แล้วก็นี่ครับความว่องไว 176 ถือว่าคล่องจัดเลยครับตัวนี้ แล้วก็การทำประตูครับ 161 เยอะมากครับสำหรับปีกนะ คุมตำแหน่งก็ดีครับ ปั้นเพื่อนก็ได้นะครับเนี่ย การส่งบอลก็ถือว่าดีด้วยตัวนี้ ความแข็งแรงก็พอมีครับตัวนี้ คุณสมบัติครับ มีฟรีคิกทรงพลังนะ แล้วก็ยิงปั่นโค้งครับ แล้วก็เหนือชั้น work rate เป็นปานกลางปานกลางครับ ก็ stoichkov ตัวนี้ในเกมจะเก่งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ คือผมก็ได้ไปทำการลองเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับ stoichkov เนี่ยประมาณ 3-4 เกมนะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างคล่องเลยครับตัวนี้ เปิดเข้ามาก็เสร็จเฮียโร่ครับ ยังไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยังได้ สวยจัดครับมาร์ติเนส แล้วลาวดูปมงคืนมา เอ้า ไปมงติดหัวตูเล่ แย่แล้ว ขวาและเคลียร์สวยครับเฮียโร่ โอ้โห แล้วไปฟาวครับ เข้าบอลเดือดเกินนะเมื่อกี้ แล้วยิงมาลูกนี้ก็เสร็จเฮียโร่ครับ มาเกมสวนกลับละ stoichkov ตอกมาลูกนี้แล้ววิ่งยาวๆครับ จังหวะนี้หักหลบขึ้นบนหนึ่งทีโอ้โหโรดี้ครับ ตามมาเก็บไว้ได้ มาหาพี่โด โยสับแล้ว มาดีครับ เปิดมาก็เสร็จเฮียโร่อีกแล้วครับ เอ้า โอ้โห ลูกนี้ มาร์ติเนสยืนมองเลยครับ สวยครับฟันได ไปแล้ว มาแล้วครับลาวดูปจ่ายมา เลนเชงหนีหนึ่งทีโอ้โหติดเตโอครับ และจบครึ่งแรกครับผมโดนน้ำ1-0เลยนะ โอ้โห ไปโดนเฉยเลยอะมาทีนี้ผมยืนมองนะ มาผมต้องเอาประตูคืนสักหน่อยละ ให้เขาได้รู้ไปว่า stoichkov ผมเนี่ยโหดขนาดไหน ไปครับลูกนี้ แล้ว fake shot ขึ้นมาโอ้โหติดรูลงบองครับ คือตัวมันถนัดซ้ายไงมันก็ต้องบังคับให้ยิงซ้ายอย่างเดียวอะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าผมปั่นขวานี่ได้นะถ้าเป็นตัวถนัดซ้าย5ขวา5นะครับ เอ้า โหแล้วควิชาดื้อจัด สวยครับยังได้ มาครับ stoichkov ลูกนี้ได้สับไปแล้ววิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ติดเซฟครับ เนี่ยเท้าขวาไม่ค่อยคมนะ โอ้โหแล้วจ่ายไม่ตรงอีก เฮ้ยยังได้ ไปครับ stoichkov โอ้โห มันบังคับให้ยิงซ้ายอย่างเดียวอะพอยิงขวามันยิงไม่ได้นะ มันไม่ค่อยคมเท่าเท้าซ้ายนะครับแล้วเหมือนจะโดนอีกลูก เรียบร้อย แพ้เลยครับเกมแรก มาครับ แล้วมาต่อเกมที่2โอ้เกมแรกโดนตบยับเลยแล้วตอนนี้เจอแผนเดียวกันด้วย โอ้โหแต่เขามีกุลิตอะครับ สวยครับ สวยครับ สวยครับโอ้โหเฮ้ยยังได้ ยิงสวนลูกนี้ติดเซฟ ต่อเลยครับ โอ้ย โดนปะเนี่ย โดนปะเนี่ยโอ้โหโดนจนได้ ไปครับแล้วลูกนี้ลองเปิดดู ไม่ได้เฮ้ยเท้าขวาโอ้โหไม่คมเลย ผมสับไม่หลุดเลย เล่นยากอะ ไปครับมีความคล่องไปครับมีความคล่อง จ่ายออกมาก่อน มาที่ครับ มาที่ลาวดูครับ ลาวดูแทงโอ้โห ติดวิดิตครับ ไปครับฝั่งนู้นว่าไง กุลิตครับ เอาละผมโดนบุกอีกละ แล้วยกมามีใครทันไหมโยเคเลส สวยครับลาวดูสไลด์บักบอลไม่ได้ เอาเรื่องว่ะ แล้วโยเคเลสได้สับลูกนี้ใครทันพี่ล่ะ โอ้โห ดูเขายิงดิ ไอตอนไม่อัดคลิปนะยิงได้ยิงจัง พออัดคลิปเท่านั้นแหละยิงไม่ออกเลย stoichkov ผม ยกไปทางนู้นเลยแล้วกัน คริสเตียนไม่ได้ครับ โหแย่ละ เขาตอกแน่เลยอุ้ยเขาสับ เน็ตเวทครับ มาที่ตอเลส เฮ้ยเน็ตเวทโอ้โหผมโดน3ลูก โอ้แล้วผมโดนแย่ง่ายจัดเลย ผมเล่นแผนหลัง3ไม่เป็นเลยว่ะ โอ้แล้วโดนอีกละโอ้โหโคตรยับอ่ะ นี่มันยับจังอ่ะ ไปแล้วครับ stoichkov stoichkov โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยครับ สวยครับ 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 ยังได้ยังได้ ยังได้ ยังได้โอ้โห เฮ้ยสวยครับเน็ตเวท อะไรเนี่ยเมื่อกี้ อุตส่าห์เลี้ยงหลบได้ตั้งหลายตัวนะไปล้มจังหวะสุดท้ายเฉยเลย stoichkov ผมอะมาที่โยนครับก่อน stoichkov อยู่ไหน stoichkov ไม่วิ่งหาช่องเลยอะ โอ้เขาวิ่งจ็อกกิ้งอยู่กลางสนามเนี่ย ไปสงสัยอยากเลี้ยงไปเอง ไปครับเลนเช้งลองหนึ่งที ดึงกลับหลังมา แล้วลูกนี้เลนเช้งหนึ่งทีแล้วปัดจอโอ้โหยิงเลยคาน โอ้โหเครียดเลยว่ะ ผมเครียดกับ stoichkov เลยว่ะตัวแบบมีความพิ้วนะแต่มันยิงไม่ได้เลยอะ หรือผมควรไปเล่นปีกวะ สวยครับโยนครับ ลองอีกทีนึง ปัดจอครับโอ้โหติดอีกแล้ว โหเรียบร้อยครับเกมนี้ 4-1 เลยโคตรยับอะ เอาดีเดี๋ยววันนี้ผมเล่นจนกว่าจะชนะ ไม่ชนะสักทีนะแพ้รัวๆเลยแรงผมแบบร่วงแบบ ลดเป็นแสนแล้วอะ <laughs> โอ้โห ผมกดแรงอะไอทำคลิปมาตั้งแต่ช่วงคลิปเราดูป่ะครับแรงผมลดเป็นแสนแล้วเนี่ย พยายามหาคลิปที่ดีนะ โหอัดคลิปไปแล้วก็เล่นไปอะ แรงตกยับเลยครับ มาแล้วแล้ว stoichkov โอ้โหไม่ได้เลยครับโดนสะกิดแล้วบอลหลุดเลยอะ พูลิสิตครับ สวยครับฮูเซนตัดบอลได้ มาเกมสวนกลับผมละ stoichkov ครับยกมาโยนครับลูกนี้ ไม่ผ่านสตัมป์อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ผมเล่นไม่ออกเองนี่แหละ หรือเปล่า <laughs> ผมรู้สึกผมเล่นอ่อนมากเลย ไปครับ stoichkov วิ่งแล้ว เนี่ยมีความไวนะครับ คือตัวมันสับพุ่งนะแต่แบบเสียบอลโคตรง่ายอ่ะ โดนสะกิดนิดหน่อยก็บอลหลุดแล้วอ่ะ วิแล้ว stoichkov ลูกนี้ สวยครับหลอกมา เลนเชงหลอกแล้วเท้าขวาลูกนี้สวยครับ ขึ้นนำละ เกมนี้ผมต้องมาเอาชัยชนะซะหน่อย แรงลบมา100,000ไม่ใช่เรื่องตลกแค่นั้นแหละ ผมก็เครียดเหมือนกันนะเนี่ยแรงลดมาขนาดเนี้ย ตอนแรกแรงผมเนี่ย 1,180,000นะ ตอนนี้แม่งเหลืออะไรอ่ะ <laughs> 1 ล้านกับอีก 70,000โอ้โหลดมาโคตรเยอะอ่ะ มันก็คือแบบเห็นได้ชัดเลยว่าผมเล่นเกมกากนะ <laughs> ไปครับแล้วลูกนี้โยนครับแทงมา stoichkov สับแล้ว แล้วปั่นตรงนี้โอ้โหยังจะติดเซฟ DKR โอ้โห จะได้ยิงกับเขาไหมเนี่ย ไปครับแล้วฟานได้ DKR ยังเซฟ สวยครับเนเวต มาแล้วจ่ายครับ ครับม้วนมาแทงเนเวต stoichkov วิ่งแล้ว เนเวตยกมาโอ้โหยกโคตรลึกเลย เมื่อกี้ถ้ายิงเองก็ได้แล้วนะ ผมปั้น stoichkov จัดเลยไง นี่อ่ะเจอฮุยเส้นผมดิ มาแล้วครับแล้วโยนครับ fake shot หนีมาลูกนี้แล้วยกมาให้ stoichkov ลูกนี้โอ้โหยกลึกไปอีกแล้ว ไม่ได้ โหผมปั้นเต็มที่แล้วเนี่ยให้พี่เขายิงอ่ะ <laughs> เฮ้ยบาเทนเฮ้ย โอ้โห โดนจนได้ อะไรวะเนี่ย โอ้บาเทนเขาหลุดมายิงโคตรง่ายเลยอะ ทำไมทีมผมยิงยากจังวะ คือด้วยความที่เป็นกองหน้าตัวเล็กอะเล่นยากนะเนี่ย หรือเขาเหมาะไปเล่นปีกแล้วผมเอามาเล่นหน้ามันไม่ควรหรือเปล่า ผมว่าเขาควรไปเล่นปีก และลูกนี้ครับ หลอกมาขนาดนี้โอ้โหแต่ยิงไม่ได้ติดสตัมป์เฉยว่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ยิงฮะ ไปครับหลอกมาอีกทีนึงโอ้โหแต่ก็ติดโรดี้ครับ สวยครับติดมาเตอุส สวยครับยังได้ เฮ้ยสวยครับ stoichkov โอ้โหโดนทิ่มบอลกระเด็นเลย ก็หัวแดงจัดแล้วนะตอนเนี้ย คือถ้าปั้นเยอะก็หมดแรงแต่80นาทีนะครับ stoichkov เนี่ย โอ้ยได้ไหมยังได้ครับ มาดิแล้วผมปั้นจัดโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ เสมออีกละไม่ชนะสักทีอ่ะ stoichkov ผม จัดไปครับ stoichkov จัดไป
Kicking doors and hitting lit. And my family, they be worried cause I'm always in the brick. Plus I've been trapping in that Civic, the police ain't catching shit. That bitch jumped inside my frame just so she can match my flick. I be really hella sad, but don't think shit's cause I'll spark you like a bitch.